สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องน้าหนุ่ม Upgrade ครับน้าหนุ่ม Upgrade พามาโดนที่นี่เลยฮะตลาดน้ำอัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามครับ วันนี้ถูกอร่อยดีๆครับ ไปเจอกันแน่นอน แต่ตอนนี้ดื่มด่ำกับบรรยากาศสวยงามก่อนครับ ที่ตลาดน้ำอัมพวาครับ ไปโดนกันเลย เส้นเล็กต้มยำครับลองชิมดู
ร้านเขาเริ่มเก็บหมดละ <laughs> เอามาช้า
เรามาค่อนข้างเย็นแล้วนะฮะ6 โมงกว่านะครับ ลองชิมดูก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขาบอกชิมก่อนปรุง
ชิมก่อนปรุง ค่ะขอบคุณค่ะ ว้าว อร่อยไหม
ดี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  อือหือ เหนียวนุ่มมาก
อันนี้คุณสั่งก๋วยเตี๋ยวอะไร
ชุดเล็กต้มยำ
ต้มยำ
อือหือ
อันนี้ของหนูเป็นแกงส้ม อันนี้ทางร้านเขาแนะนำ เป็นต้มยำแกงส้มนะคะดูดิ
ก๋วยเตี๋ยวแกงส้ม
หน้าตาดี เดี๋ยวชิมน้ำก่อน
โอ้โหเพิ่งเคยเจอฮะก๋วยเตี๋ยวแกงส้ม
วันนี้จะไม่ลองปรุงดู อืม อร่อยมากให้ชิม ให้ชิมให้ชิม อ่ะให้ชิม
โอ้
เป็นไง สุดอ่ะ
แปลกแปลกแปลก
โคตรอร่อยอ่ะ
ปกติเรากินกับข้าวแกงส้มนี่มา
แกงส้มจะใส่อะไรนะ
โอ้โหมีกุ้งด้วยมีกุ้งด้วย ได้กุ้งตัวใหญ่
ได้ไหมเนี่ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวนึงนะ
ไม่ปรุงจ้าครั้งแรก
เส้นเล็กเส้นเล็ก ผ่าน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  เอาละเดี๋ยวเราจะขอตัวกินก่อนนะฮะวันนี้ว่าจะ ว่าไปดูหิ่งห้อยกัน เราไปดูหิ่งห้อยต่อเอาละ ลุยดูหิ่งห้อยกันต่อครับ ไปกันเลย เดี๋ยวพาไปดูหิ่งห้อยครับ ไม่รู้ว่ากล้องนี่อาจจะจับไม่ได้นะ ดูเสียง พากย์ด้วยเสียงเอานะ
สวยมาก
โอ้โห มาดูดิ เยอะเลยฮะเยอะเลยแต่ไม่รู้ว่ากล้องจับได้หรือเปล่า
ต้องมองข้างบนด้วย
20 นาที แล้วเราออกมาดูหิ่งห้อยหิ่งห้อยจะสวยกว่านี้อีก ถามว่ามันเยอะขึ้นไหมปริมาณเนี่ยมันเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าปริมาณที่มันสะท้อนนะครับผม
นี่เราไฟนี่
ยังไงล่ะโอ้
มัน
เยอะมากนิวถ่ายดิ
เพียบเลยนะครับ
เก็บไว้ในสมอง
เดี๋ยวให้เสียงบรรยายเอาฮะอาจจะมองไม่เห็น
นั่นแหละเป็นเหตุผล
เอาครับสรุปทริปนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่เปิดประสบการณ์ ที่น่าประทับใจนะครับ มาตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับมี ร้านค้ามากมายทั้งของกิน ของฝากนะครับแล้วก็ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เราไปดูแล้วก็ไม่ผิดหวังนะฮะคือการไปชมหิ่งห้อยเจอจริงๆเห็นจริงๆแล้วก็ธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่นะฮะ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น้าหนุ่มจะบันทึกไว้ในคลิปนี้เพื่อเป็นการ ยืนยันว่าได้มาเที่ยวแล้วอัมพวานะครับเชิญชวนพี่น้องนะฮะมาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา แล้วก็สุดท้ายนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องน้าหนุ่ม Upgrade ด้วยนะครับสวัสดีครับ